สกร.อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินการตามมาตรการส่งเสริม สนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ของรัฐบาลนั้น สกร.ตำบลหนองบัวโคก อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาการทอผ้า ให้แก่ประชาชนผู้สนใจ ณ พื้นที่บ้านสระตะโก หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัวโคก เพื่อ สืบสานพระราชปณิธานที่ทรงอนุรักษ์ ส่งเสริมและเชิดชู อัตลักษณ์ คุณค่าผ้าไทย ให้คงอยู่แผ่นดิน และเป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่สมาชิกกลุ่มอีกด้วย ขอเชิญชวนทุกภาคส่วน ได้ ร่วมสวมใส่ผ้าไทย และช่วยกันอุดหนุนสินค้ากลุ่มอาชีพที่คงไว้ ซึ่งภูมิปัญญา การทอผ้า แขวนคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันล้ำค่า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูชลลักษณ์กระแสอิน ครูกศนอำเภอลำปลายมาศค่ะ
ค่ะ ดิฉันรุจินดาราขีลำครูกศนตำบลหนองบัวโคกค่ะ
ดิฉันครูอังสุนิตหมอกขุมจากกศนตำบลบุโพค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 3 คนค่ะ จะลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมนะคะ กลุ่มอาชีพการทอผ้าไหมบ้านสาตะโกหมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัวโคกอำเภอลำปลายมาศนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้กันนะคะ ซึ่งทางกศนอำเภอลำปลายมาศนะคะนำโดยกศนตำบลหนองบัวโคกค่ะ ได้มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะคะ กลุ่มอาชีพนี้ต่อเนื่องนะคะ มาตั้งแต่ปี 2561 ที่ผ่านมา และปัจจุบันก็ได้มีการส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มอาชีพการทอผ้าไหมบ้านสระตะโกของเรานะคะ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์กศนพรีเมียมของสำนักงานกศนจังหวัดบุรีรัมย์ในปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในปีงบประมาณนี้นะคะ ทางกศนอำเภอลำปลายมาศนะคะ ก็ได้เข้าไปสนับสนุนกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นการทอผ้าไหมมัดหมี่ลายพระราชทานนะคะ ดอกรักราชกัญญาโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานนี้ด้วยพระองค์เองนะคะ แล้วก็เป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น มีความโดดเด่นและก็สวยงามมากนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่บุคลากรกศนอำเภอลำปลายมาศพวกเราก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าที่บ้านสระตะโกกัน ไปด้วยกันไหมคะ
ไป
ถ้าอย่างนั้น
ไป
ไปกันเลยค่ะ
Let's go. ค่ะ วันนี้เรามาถึงกลุ่มการทอผ้าไหมบ้านสัตกูแล้วนะคะ เราจะไปทักทายกลุ่มแม่ๆกันนะคะว่าทำอะไรกันอยู่
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะคุณแม่
ตอนนี้กำลังปักไหมจะมัดหมี่ค่ะ
อ๋อจะมัดหมี่ผ้าไหมนะคะอ๋อแล้วฝั่งนี้นะคะทำอะไรอยู่คะ
แค่หมี่ ลายไหมลายพระราชทานค่ะ
ลายเจ้าฟ้าหญิงนารีรัตน์ใช่ไหมคะ เป็นลายอะไรคะคุณแม่
ลายสุกัญญา
ลายดอกรัก
ดอกรักสุกัญญา
โอเคค่ะอ๋องั้นก็ตรงกันกับลายที่หนูใส่มาวันนี้เลยนะคะ เป็นผ้าลายเดียวกันเลยโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ได้ไปพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นมาว่าทำไมเราถึงได้มาจัดทำกลุ่มอาชีพการทอผ้าไหมกันอยู่ด้านหลังสักนิดนึงนะคะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ครูก้อยครูกศนตำบลหนองบัวโคกนะคะ ได้พาคณะครูกศนลำไปมานะคะ ได้มาตรวจเยี่ยมกลุ่มอาชีพการทอผ้าไหมบ้านสัตโกของเราค่ะ ในโอกาสนี้ให้ กลุ่มของเราได้แนะนำตัวค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอแม่ภาวินีจันทรีค่ะกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสัตโกค่ะ
แม่บุญจันทร์สุขี ทอผ้าไหมบ้านสัตโก
สวัสดีค่ะนางเจ็บฟองจันเทียจ้า
สวัสดีค่ะนางสมภารการเมืองสมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสัตตะโกค่ะ
มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะหนูอยากจะทราบว่าตอนนี้สมาชิกในกลุ่มของเรามีทั้งหมดกี่คนคะคุณแม่
มี 12 คนค่ะ
12 คนเลยโอ้12 คนเลย แล้วก็อยากจะทราบถึงที่มาความเป็นมาเป็นมาเป็นไปนะคะว่า กลุ่มนี้นะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ถึงได้มาเป็นกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสระตะโกหมู่ที่ 4 ของเรา ใครจะเล่าเอ่ย คุณแม่นะคะ
ก็โดยใจรักเนาะก็ทำแต่เด็กๆมาแล้วก็ทำมาเรื่อย
ๆค่ะ
ก็
อ่ะพูดภาษาอีสานบ้านเราได้เลยค่ะ
จะทำมาแต่น้อยๆเห็นแต่พ่อแม่ ทอมาตั้งแต่ไปโรงเรียนพุ่นละก็ทำมาเรื่อยๆตำแต่ธรรมดาบ่มีลายบ่มีหยังผ้าขาวม้าก่อน
ค่ะ
ตำผ้าสรงก่อนต่อมาใหญ่มาจะค่อยมาได้ตำผ้าซิ่นผ้าขิดจ้ะ
ก็จะเป็นผ้าขิดเนาะ ซึ่งตอนนี้เห็นว่ากลุ่มของเรานะคะ ได้ทอผ้าขิดลายใหม่นะคะ ซึ่งเป็นลายพระราชทานนะคะ ตอนนี้เป็นลายอะไรบ้างคะคุณแม่
ลาย
ลาย
พระราชทาน
ค่ะ ลายดอกรัก
ลายดอกรัก
ราชกัญญาอ๋อค่ะ
ราชกัญญาค่ะ เพิ่งรับมาใหม่ๆเลยค่ะ
เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆ ซึ่งคุณแม่นะคะก็ได้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มเราก็ได้ทำการแกะลายกันอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้แกะได้กี่ลายแล้วคะคุณแม่
ค่ะ ได้3ลายแล้วค่ะ
3 ลายแล้วนะคะก็เดี๋ยวในส่วนของเบื้องหลังนะคะ
3 ลายแล้ว
เราก็จะไปติดตามกันนะคะว่าเรามีการแกะลายแล้วก็ทอลวดลายกันยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญทุกภาคส่วน สวมใส่ผ้าไทยกันเยอะๆนะคะ วันหน้าขอมาเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสาตะโกอีกนะคะมากันเยอะๆนะคะ
และมาเยี่ยมชมหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะ
หลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ